สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมแปลงที่ดินกันนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาชมภูมิทัศน์สองฟากฝั่งถนนมิตรภาพกันก่อนเลยนะคะ จากที่เห็นในคลิปนะคะ ก็จะเห็นเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งขวามือ ก่อนที่จะถึงที่ดินค่ะ และตึกสีขาวๆฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโชว์รูมโตโยต้าขอนแก่นค่ะ เยื้องตรงข้ามของโชว์รูมนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินของเราเองค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม และที่อยู่ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูมมิตซูนครขอนแก่นค่ะ และถ้าตรงตามถนนมิตรภาพไปอีกหน่อย ก็จะถึงตัวเมืองขอนแก่นเลยค่ะ และถนนที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะคะกำลังเจริญขึ้นเรื่อยๆ และมีนักลงทุนนักธุรกิจกำลังทำการก่อสร้างอีกมากมายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับทีมงานบายชายน้อย วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้ำและพี่หนิง ทริปนี้เราสองคนก็มีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมค่ะ ที่ดินที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดู เจ้าของทรัพย์ได้มาขายด้วยตัวเองเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวย ทำเลดี อยู่ติดถนนหลักมิตรภาพจังหวัดขอนแก่นด้วยใช่ไหมคะพี่หนิง
ใช่แล้วค่ะพี่น้ำ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ แปลงที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง และมีเลขที่โฉนดคือ 38278 ค่ะพี่น้ำ
ค่ะพี่หนิง ที่ดินแปลงนี้เราอยากเสนอให้ท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะที่ดินแปลงนี้มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึง แปลงที่ดินอยู่ไม่ต่ำกว่าถนนแน่นอน เพราะแปลงที่ดินได้ทำการถมเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ติดถนนหลักมิตรภาพอีกด้วยล่ะค่ะพี่หนิง
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่น้ำ แปลงที่ดินของเรายังอยู่ติดกับโชว์รูมมิตซูนครขอนแก่น ใกล้โชว์รูมโตโยต้าขอนแก่น และห่างจากตัวเมืองประมาณ 54 กิโลเมตรค่ะพี่น้ำ
ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่ทำเลดีมากๆอีกแปลงหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ ทำเลของแปลงที่ดินก็เหมาะมากๆที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมัน โกดังเก็บสินค้า จุดพักรถ คาเฟ่ร้านอาหาร จะทำธุรกิจให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ จะทำบ้านจัดสรร หรือจะซื้อไว้ขายเก็งกำไร ก็เป็นความคิดที่ดีเลยล่ะค่ะพี่หนิง
ใช่แล้วค่ะ แปลงที่ดินของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด 37 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา มีหน้ากว้าง 90 เมตร ไม่ว่าจะสร้างเป็นอะไรก็สร้างได้สบายๆเลยค่ะพี่น้ำ แถมด้านหลังนะคะยังมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ สามารถดึงมาใช้สอยได้ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ และด้านหลังยังใกล้กับรางรถไฟอีกด้วยค่ะ
และที่ดินทำเลดีขนาดนี้ ขายอยู่ในราคาไร่ละเท่าไหร่เหรอคะพี่หนิง
ที่ดินแปลงนี้ขายในราคาไร่ละ 2.7 ล้านบาทค่ะพี่น้ำ จะบอกก่อนนะคะว่าราคานี้เจ้าของที่ขายเองเลยนะคะท่านผู้ชม สามารถต่อรองราคากับเราได้เลยค่ะ
ค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด อยากลงไปดูพื้นที่จริง เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ท่านสามารถนำไปค้นหาใน Google Map ได้เลยนะคะ
ค่ะและถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจอยากจะฝากขายฝากให้เรารีวิวที่ดินหรือต้องการซื้อที่ดินกับเราก็สามารถติดต่อกับเราได้ที่เบอร์ 081-955-8883 หรือจะเป็นเพจ Facebook ขายและซื้อที่ดินโคราชอสังหาบายชายน้อย คุณผู้ชมนะคะสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามและต่อรองราคากับเราได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบท่าน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ แล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดที่ดินสวยๆ ทำเลดีจากพวกเรา เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ